เนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็น บอนสีที่อยู่นอกตู้นะคะ ที่ เป็นลูกไม้นะคะนี้ พี่เขาก็เอามาคว่ำใส่รองแบบนี้เลยนะคะ ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะ อันนี้ก็แดงชมพูทั้งรองเลยนะคะ เป็นรองปูนนะคะ ปูนซีเมนต์นะคะ นี่ก็อีก อันนึงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไม้มีชื่อด้วยนะคะ นี่ สาวนครชัยศรีนะคะ นี่ อันนี้ด่างนะคะ ด่างปกติเลย นะคะ ก็สวยไปอีกแบบนึงนะคะ นี่ ใส่รองไว้ก็สวยไปอีกแบบนะคะ นี่ก็เหมือนกันนะคะ นี่ แต่ละต้นในรองนี่คือสวยนะคะ สวยมากๆเลย ศิลาหุ้มทองด่างนะคะ นี่ ด่างขาว นี่อันนี้ก็สวยนะคะ ใบสวยนะคะ ชอบใบแบบนี้มากๆเลยนะคะ เนี่ย ดูแปลกดีนะคะ แล้วก็มีด่างด้วย สวยนะคะต้นนี้ อยู่ในรอง นี่ อันนี้คือมณีล้อมเพชรนะคะ ด่างนะคะ ไม่หลุดด่าง อันนี้คือใบใหม่ล่าสุดนะคะ มณีล้อมเพชรนะคะ ก็อยู่ในรองเหมือนกันนะคะ สวยนะทุกคน อยู่ในรองก็สวยอีกแบบนะ เวลารวมๆกันแล้วอะ มีด่างบ้างสลับสีพื้นนะคะ นี่ เนี่ยอันนี้คือแบบ สีสะดุดตามากนะทุกคน สวยมากๆเลย มีอยู่4รองนะคะ ตรงนี้ แต่ละรองนี่คือสีแบบ สวยมากๆเลยนะคะ นี่